They love it when I turn up the bass.
ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Speedmastertrading Channel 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 นะครับวันนี้วันนี้ผมนะครับเจ้าชายวงการรถมือสองครับจะพาทุกคนนะครับมาดูรถที่เรียกได้ว่าเป็นรถที่แพงที่สุดในโลกนะครับเป็นรถที่หรูหราที่สุดในโลกครับเป็นรถรุ่นอะไรนะครับเดี๋ยวเราจะมาพาทุกคนมาดูครับนี่เป็นรถ Rolls Royce นะครับรุ่น Wraith นะครับผมสวยสวยมากครับดูจากภายนอกเป็นรถที่ หรูหราสุดๆนะครับออกใหม่ๆคันนี้นะครับมือหนึ่งประมาณอ่าสามสิบแปดล้านนะครับหรือตีกลมๆก็ สี่สิบล้านนะครับประมาณนี้นะครับ รถรุ่นใหม่อันนี้เป็นมือสองนะครับผมเป็นรถที่ดูภายนอกแล้วหรูหรามากเลยครับข้างในนี่หรูหรากว่านี้อีกนะครับผมเครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ของ วี สิบสอง นะครับเป็นเครื่องยนต์ที่อ่ามี หกพันห้าร้อย ซีซีนะเป็นเครื่องยนต์ที่แทบจะเรียกได้ว่าแรงที่สุดนะครับของรถที่ใช้อยู่บนท้องถนนนะครับผมเดี๋ยวผมจะพาทุกคนนะครับไปขับรถคันนี้เล่นนะครับแล้วเดี๋ยวขับเสร็จเดี๋ยวผมจะพาไปดูข้างในครับว่าจะหรูหราขนาดไหนนะครับผมเดี๋ยวไปดูกันครับเดี๋ยวขับรถ พาไปดูกัน เป็นไงบ้างครับทุกคนเมื่อกี้ผมพาทุกคนไปลองขับไปด้วยกันนะครับกับคันนี้นะครับ feel นะครับในการขับคือว่าอย่างแรกเลยก็คือว่า มันนุ่มครับมันนุ่มมากจนจนคิดว่าเหมือนกับว่าคุณนอนบนเตียงนุ่มๆดีๆนะครับขับรถไปด้วยนะครับหรือจะหรือจะเทียบว่า คุณไปนั่งโซฟาดีๆครับแล้วก็ขับรถไปด้วยนะครับมันมันนุ่มจริงๆเพราะว่าถนนแถวนี้ ก็ค่อนข้างขรุขระนะครับแต่ว่ารถคันนี้ขับไปแล้วได้ feel ที่แบบนุ่มมากนะครับส่วนเรื่องของเครื่องยนต์ วี สิบสอง นี่มันชัดเลยนะครับเวลาเร่งมันมันมันแรงมากมันเร็วมากแล้วก็มันเหมาะกับรถที่ไซส์ใหญ่ขนาดนี้นะครับกับเครื่องยนต์ประมาณ หกพันห้าร้อย ซีซีนะครับก็เลยทำให้รถคันนี้ขับสบายมากนุ่มแล้วก็ เร็วแรงนะครับในการที่เราจะเปลี่ยนเลนหรือเราจะขับทางตรงยาวๆนะครับบนทางด่วนเราขับได้สบายมาก จุดเด่นในการขับผมผมผมว่าน่าจะเป็นความนุ่มนะครับความสบายนะครับ เหมาะสำหรับ ผู้บริหารนะครับที่ อยากได้รถที่ขับสบายนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูภายในกันบ้างนะครับ ภายในผม อธิบายอย่างนี้ว่ามันเหมือนเป็นส่วนผสมของ ยุคเก่ายุคคลาสสิกนะครับกับยุคสมัยใหม่ ซึ่งมันดูเก่าแต่ไม่เชยครับมันดูแบบ มันดูวินเทจไม่ว่าจะเป็นเกียร์ที่อยู่ตรงมือนะครับ เป็นเหมือนเกียร์แบบ สมัยเก่า แต่ว่ารูปแบบการใช้นะครับมัน มันดีนะครับมันจะมีอ่าคุณต้องเหมือนยกขึ้นมาหน่อยจังหวะในการเปลี่ยนเกียร์มัน มันมันดีกว่าที่จะเป็นแท่งเกียร์มือธรรมดาที่ดันขึ้นดันลงนะครับอันนี้มันมีแบบเหมือนจะเก่า แต่ว่ารูปแบบฟังก์ชันในการใช้ครับมันมันดูทันสมัยกว่านะครับ แล้วก็พวงมาลัยนะครับ มีความเป็นคลาสสิกนะครับ มีโลโก้นะครับของ Rolls Royce นะครับผมแล้วเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะครับ หน้าจอนี้นี่ มันเจ๋งมากนะ มันเป็นเหมือนกับรุ่นเก่านะครับ มีความคลาสสิก แต่ว่ามันก็ยังมีส่วนที่เป็นดิจิตอลนะครับ ตรงนี้ด้วยนะครับผม ด้านข้างระบบแอร์เห็นไหมครับ เหมือนรุ่นเก่านะครับแอร์เห็นไหม ปุ่มปรับอะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนรุ่นคลาสสิกนะครับ แต่ว่า มันแฝงไปด้วยความ modern นะครับนี่มีนาฬิกาจับเวลาตรงนี้ด้วยนะครับ ส่วนคอนโซลกลางก็ดูหรูหรานะครับ ดูถ้าสังเกต อาจจะเป็นลายไม้นะครับ ลายไม้แบบสวยๆเลยนะ แล้วก็ตัดกับสีน้ำเงินนะครับ น้ำเงินดำเข้มๆนะครับ แล้วก็มีสีสีขาวครีมตรงนี้ด้วยนะครับ ตัด ทำให้ดูแบบสวยงามมาก จุดเด็ดสำคัญนะครับ จุดไคลแม็กซ์ของ Rolls Royce นะครับ ก็คือว่า รถ Rolls Royce นะครับ จะมีร่มนะครับ ติดอยู่ตรงประตูนะครับผม มีทั้งสอง ฝั่งของประตูเลยนะครับ ดูนะครับ ตัวร่มหรูหรานะครับ คือผมไม่รู้จะพูดไงคือ มันเข้ามาแล้วแบบ มันเหมือนจะเป็นวินเทจเหมือนคลาสสิกแต่ก็มีความ modern ผสมกัน ผมคิดว่าคนที่เป็นดีไซเนอร์ในการอาออกแบบรถคันนี้ ถือว่า ออกแบบได้ดีมากเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฟังก์ชันการใช้งานนะครับ ปุ่มกดสตาร์ทรถนะครับ การปรับแอร์นะครับ แล้วก็มีที่วางแก้วน้ำตรงนี้ด้วยนะครับผม ปุ่มตรงกลางที่ใช้อ่า control ตรงนี้ก็มีนะครับอ่าแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งเวลาเห็นนะครับ ในคลิปเวลาปิดประตูนะใช้ปุ่มตรงนี้ปิดประตูได้เลยนะครับ เราก็แค่กดปุ่มนะครับ ประตูก็จะปิดเข้ามาเองนะครับ ประตูนี้ค่อนข้างหนักแล้วก็วงเปิดประตูกว้างนะครับ ให้ให้เราสบายในการขึ้นเผื่อจะขึ้นข้างหลังด้วยนะครับ ก็เลยมี คนขับสามารถเปิดประตูตรงนี้ได้มีปุ่มกดนะครับ ส่วนระบบโช้คเราก็ยังสามารถปรับได้สามระดับเหมือนเหมือนกันนะครับ ว่าจะปรับให้สบายขึ้นก็ยกสูงนะครับ หรือว่าจะปรับให้เป็นสปอร์ตนะครับ ขับซิ่งๆก็กดให้ต่ำลงนะครับผม ด้านหลังก็จะเป็นแอร์แยกแล้วก็มีที่นั่งแยกนะครับ คนนั่งข้างหลังจะเป็นเพื่อนหรือจะเป็นคุณลูกนะครับ ก็สามารถนั่งได้อย่างสบายนะครับผม มีแอร์แยกให้แล้วก็ยังมีที่วางแก้วมีที่เก็บของนะครับผม ส่วนรุ่นนี้นะครับ Rolls Royce รุ่น Wraith นะครับผม จุดเด่นของรถคันนี้ที่สำคัญที่สุดก็คือ นี่เลยครับผม เป็นไงครับ เพดานเป็นอ่า star นะครับ เป็นเหมือนอ่าจักรวาลกาแล็กซี่นะครับ เป็นเหมือนดวงดาวมันสวยงามมากแล้วเวลาขึ้นมาบนรถแล้ว ผ้าใบตรงนี้เป็น เหมือนกับดวงดาวนะครับ ประกายแสง มันสวยงามมากครับไม่ว่าจะเป็นการใช้งานหรือว่า เราจะดูเฉยๆก็ได้ครับ มันก็รู้สึกสบายตานะครับผม โอเคนะครับผมหลังจากผมพาไปลองรถแล้วนะครับ แล้วก็พามาดู ภายในแล้วนะครับผม เรามาสรุปกันนะครับว่ารถคันนี้นะครับ อ่า Rolls Royce นะครับรุ่น Wraith นะครับปี สองพันสิบสี่ นะครับเหมาะกับใครนะครับผม คันนี้เหมาะกับผู้บริหารระดับสูงแน่นอนนะครับ ผู้บริหารที่มีความ ต้องการที่เป็นอ่าโดดเด่น เป็นหนึ่งเดียวนะครับ เพราะว่ารถ ยี่ห้อนี้รุ่นนี้นะครับ ไม่ใช่รถถูกๆนะครับผมอย่างที่บอกไปเมื่อต้นคลิปว่ามือหนึ่งประมาณ สามสิบแปด ล้านนะครับผม ไม่ใช่ว่าใครจะซื้อได้นะครับ ในโลกนี้ใบนี้ ในประเทศไทยมีไม่กี่คันนะครับผม แล้วก็รถคันนี้ยังเป็นรถที่ใช้เครื่อง วี สิบสอง นะเครื่องที่แรงที่สุดของรถที่ตามท้องถนนนะครับ มีขนาดถึง หกพันห้าร้อย ซีซี แล้วก็เป็นรถที่เป็นอ่าถ้าเป็นรถปกติจะเรียกเป็นคูเป้นะครับอ่าเป็นเป็นสองประตูนะครับ มีความเป็นสปอร์ตนะครับผมขับซิ่งก็ได้ แล้วก็ขับนุ่มมาก เรา Speedmastertrading Channel นะครับ เราขายมือสองครับปี สองพันสิบสี่ นะครับ คันนี้ Rolls Royce รุ่น Wraith นะครับ ปี สองพันสิบสี่ เราขายอยู่ที่ แล้วผมจะลีลาทำไมวะเนี่ย เราขายอยู่ที่ สิบเก้าล้านห้าแสนบาทเท่านั้นนะครับ สิบเก้าล้านห้าแสนบาทเท่านั้นนะครับ ถ้าใครชอบดูคลิปนี้แล้วชอบอย่าลืมนะครับ ชอบรถคันนี้โทรมาได้เลยนะครับ เบอร์ของผมเองนะครับเขื่อนนะครับ เจ้าชายวงการรถมือสองนะครับ ศูนย์ เก้า สอง สอง ห้า แปด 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 นะครับผม แล้วก็ยังไงถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวยังไง คลิปหน้าอยากดูอะไรอยากให้ผมทำอะไรนะครับ ก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยครับ อยากดูรถหรูคันนี้ไหม อยากดูรถลอยรุ่นอื่นไหมก็ อ่าอ่าแนะนำมาได้นะครับ คอมเมนต์แนะนำมา ยังไงวันนี้ผมเขื่อนนะครับ เจ้าชายวงการรถมือสองนะครับ แล้วก็ช่อง Speedmastertrading Channel ขอลาไปก่อนนะครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย